แบรนด์รังนกแท้ Day Hair Shampoo โคโนชัว
I don't give a flip.
แค่เดินผ่านมาแต่ฉันแทบเบลอ visual แบบเธอเขา recommend First time ที่เห็นก็เล่นเอาเพลอถึงเธอไปไกล Eye contact เธอจะไม่ไหวหวั่นยิ้มแค่หนึ่งครั้งใจฉันเต้นรัวยืมเธอมา ship กับฉันในฝันจะได้ไหม
เริ่มจะห่วงจนไม่อยากให้เธอแมสเลยเชียวอยากให้เธอน่ารักคนเดียวในใจฉัน
ปักเมนเอาไว้ที่เธอใจฉันยกให้เธออยากให้โน้ตดังๆให้ฟังว่าฉันชอบเธอเท่าไรปักเมนเอาไว้ที่เธอใจฉันเป็นหมดเลยให้เธออยากจะเป็นมัมมี่ของเธอได้ไหมหรือเป็นหวานใจเลยก็ได้
ถ้าให้ฉันเดบิวต์เป็นผู้จัดการหัวใจจะได้ไหมสถานะจากแฟนขอเป็นแฟนคลับได้ไหมจะเปลี่ยนจากแท่งไฟให้เป็นดอกไม้อยากเจอเธอแบบ dinner ไม่ใช่แฟนซีจะให้เธอเป็น leader แบบว่า request ได้เลยฉันจะยอมฉันจะยอมฉันจะยอมให้ทุกเรื่องเลยทั้งใจของฉันให้เธอไปแล้วในเวลานี้ baby please ช่วยรับ
เริ่มจะห่วงจนไม่อยากให้เธอแมสเลยเชียวอยากให้เธอน่ารักคนเดียวในใจฉัน
ปักเมนเอาไว้ที่เธอใจฉันยกให้เธออยากให้โน้ตดังๆให้ฟังว่าฉันชอบเธอเท่าไรปักเมนเอาไว้ที่เธอใจฉันเป๊หมดเลยให้เธออยากจะเป็นมัมมี่ของเธอได้ไหมหรือเป็นหวานใจเลยก็ได้
นานานา นานานา
ปักเมนเอาไว้ที่เธอใจฉันยกให้เธออยากให้โน้ตดังๆให้ฟังว่าฉันชอบเธอเท่าไรปักเมนเอาไว้ที่เธอใจฉันเป๊หมดเลยให้เธอ อยากจะเป็นมัมมี่ของเธอได้ไหมหรือให้เป็นหวานใจเลยก็ได้
ให้ฉันเป็นหวานใจเลยได้ไหม
เวทีไทยนิยมวันนี้ขอต้อนรับวง FLI:P ครับผม สวัสดีครับ FLI:P ทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
ขอแนะนำก่อนคนไหนชื่อเบล
เบลค่ะ
คนไหนชื่อหมีภู
สวัสดีครับ
และคนสุดท้ายแนะนำตัวเองเลยครับ
เมจิค่ะ
ครับ ทั้ง3คนนี้เนี่ยผมจะบอกคุณจิ๊บว่าคือคนที่มีกระแส ดังมากๆในโลกออนไลน์ตอนนี้
โอ้โห ต่อให้ไม่ออนไลน์เนี่ยออฟไลน์วง FLI:P ก็ดังมากๆเข้าไปอยู่ในหัวใจแฟนเพลงทั่วประเทศโดยเฉพาะนี่ผมต้องถามกันเลยน้องหมีภูเมื่อสักครู่เนี่ยตีลังกายังไง
อ๋อก็
โอ้โห
ก็ฝึกครับฝึกมาตลอดตั้งแต่เด็กอะไรอย่างงี้ครับผม
สมชื่อวง FLI:P เลยตีฟลิปนะครับแล้วก็โดยเฉพาะแต่ละเพลงเนี่ยตั้งแต่มองนานๆยันปักเมนเนี่ยโอ้โห สุดๆน้องมันมุกเป็นยังไงบ้าง
แสดงว่าคุณเนี่ยแบบดูใน TikTok จริงเพราะมองนานๆที่ดังมากคุณผู้ชมดังขนาดที่แบบถือว่าเป็นยอดวิวที่ถล่มทลายมากจริงๆผมรู้จักวงนี้มาตั้งแต่ต้นปี มกรานี่คุณมีสอยผมชมวงนี้อยู่แล้วว่ารู้จักเอาภาษาอีสานเนาะนะครับมาใช้คือสอยนี่เป็นการละเล่นนะหมอลำจะรู้จักสอยเป็นอย่างดีแล้วก็ใครไม่เคยฟังอยากให้ไปฟังนะเพราะว่าโดนมากๆแต่พอมาเมษาเขาดังขึ้นกว่าเดิมโดยเฉพาะเพลงมองนานๆมองนานๆที่เป็นเพลงของไวตามินเอถ้ารุ่นผมจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับแต่พวกคุณเอามา
ต้อง ใช่
cover ใหม่ใน TikTok นี่เรียกว่าถล่มทลายม่านมุกเห็นบอกทำได้ด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะต้องบอกว่าเพลงนี้ดังมากใน TikTok จริงๆถ้าเกิดว่าใครเล่น TikTok ต้องเต้นตามเพลงนี้ได้อย่างแน่นอนทำได้
ลองดูหน่อย
เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกับน้องๆเลยแล้วกัน
ลองดูมองนานๆหน่อยครับผม
ครับ5 6 7มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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 
โอ้โห ที่สุดสุดยอดมากน่ารักมากน่ารักมากอาจจะเป็นไปได้ว่าเพลงนี้แบบเคยดังมาก่อนเราคุ้นหูแล้วก็ท่าเต้นก็น่ารัก มันก็เลยทำให้แบบเพลงนี้ติดเนาะ
และการ
ม่านมุกเดือดที่บอกว่าม่านมุกชอบทำไมถึงชอบเพลงนี้
อ๋อจริงๆแล้วเป็นเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกว่ามีพลังแล้วก็อยากจะเต้นตามมากๆค่ะ
แต่ผมอยากจะบอกว่าทั้ง3คนพอมารวมตัวกันเนี่ยมันเป็นการรวมตัวที่สมบูรณ์แบบมากๆเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ครับเรายืนมองกันอยู่เนี่ยโอ้โหมันรู้สึกว่าออร่าเนี่ยมันกระจายออกมานี่คือการส่งผ่านนี่ขนาดดูสดๆนะครับถ้าหากว่าได้เห็นผ่านจอด้วยนะครับมีแสงสีเสียงของเวทีที่เซิร์ชแห่งนี้เนี่ยผมรับประกันได้ว่าจะต้องเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจของแฟนๆทั่วประเทศแน่นอนเลย
ขอบคุณ
ครับผม
วันนี้ถ้าไม่ห้ามคุณวิบูลย์ไว้นะครับ จะแต่งชุดนักเรียนมาแล้ว แต่ง
ชุดพวกคุณน่ารักมากๆเลย เป็นชุดที่แบบเป็นชุดนักเรียนใช่ไหมที่แบบเป็นกระแสกันก็จะเป็นชุดที่นักเรียนแล้วไปเที่ยวอันนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเหมาะกับพวกคุณมากๆ แล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจะชอบ เราปิดท้ายรายการวันนี้ต้องมีมองนานๆสักนิดหนึ่งผมจะบอกว่าวิตามินเอบอกผมว่าตอนแรกเขาจะเอาเพลงนี้กลับมาทำ แต่ปรากฏว่าพวกคุณทำมาแล้ว มันโดนมากเขาเลยไม่ต้องทำแล้ว ใช่ไหมคุณรู้ใช่ไหมทางวิตามินเอเขาบอกอย่างนั้นใช่ไหม
โอ้
ใช่แล้ว
สดใสขนาดนี้
คุณทำได้ดีแล้วคุณคือตัวแทนของเขาอย่างแท้จริง บางทีเพลงที่เคยโด่งดังในอดีตกลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งมันก็มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งและเวทีของไทยนิยมของเราเลยจะนำบทเพลงที่นิยมหรือกำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้มานำเสนอให้กับคุณผู้ชม พร้อมกับเพลง
เพลงดังข้ามเวลาครับ แน่นอนว่าเป็นบทเพลงที่เคยโด่งดังสุดๆ มาในประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็นำกลับมานำเสนอให้คุณผู้ชมฟังกันใหม่หน้าจอด้วยการเรียบเรียงดนตรีที่ไพเราะสมบูรณ์แบบครับ
ครับผม
ถูกต้องค่ะ และเพลงที่กำลังจะดังต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ มีความสามารถอยากจะขึ้นมาโชว์บนเวทีแห่งนี้นะคะ สามารถส่งข้อมูลนะคะ เข้ามาได้ทางช่องทางโซเชียลที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอได้เลยค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมไทยนิยมของเรานะครับ พบกันช่วงเย็นวันอาทิตย์ทางไทยทีวีสีช่อง 3 วันนี้ ผมและFLI:Pลาคุณผู้ชมไปก่อนพร้อมกับมองนานๆครับผม สวัสดีครับ
I don't give a flip. I don't give a flip.
Na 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 eh, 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 na na na. มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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 
มองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัว มองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอช่างเจ้าชู้จังมองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัว มองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอช่างเจ้าชู้จังเธอมองมาทำให้ตามันสนจนต้องมองคนสวยน่ารัก ใจมันอยากจะบอกรักตามองตาดูว่าเธอนั้นคิดเหมือนกันกับใจของฉันที่มันคึกนึกเลยอยากจะบอกรัก
สวยต้องมองกันหน่อย ไม่สวยไม่มองไม่กร่อย เห็นทุกวันจะเดินมาเดินมาทำอะไรอยู่ตรงนั้นยังนั่งฝันนอนเพ้อพอคิดถึงเธอแล้วใจมันสั่นอยากรู้จักเธอสักนิดเรื่องอื่นไม่ต้องไปคิดไม่ว่าคุณจะเป็นใครมายังไงมายังไงแล้วว่าแฟนคุณจะมีหรือไม่มีฉันไม่เกี่ยวคุณชื่ออะไรมายังไงมายังไงแล้วก็สวยเอาอย่างงี้งั้นมาเดินคนเดียวถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่ได้รู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยากทักถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นงงนานานาเอ นานานาเอ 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 นานานา มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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 
มองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอช่างเจ้าชู้จังมองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอช่างเจ้าชู้จังเธอมองมาทำให้ตามันสนจนต้องมองคนสวยน่ารักใจมันอยากจะบอกรักตามองตาดูว่าเธอนั้นคิดเหมือนกันกับใจของฉันที่มันคึกนึกเลยอยากจะบอกรัก
เธอไม่รวยไม่หรอกแค่ใจข้างในไม่ฟอคบกันหน่อยรับรองไม่ทำให้เธอต้องผิดหวังยังนั่งฝันนอนเพ้อพนึกถึงเธอแล้วใจมันหวั่นแค่เธอยิ้มให้สักนิดให้ใจดีเก็บไปคิส
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมายังไงมายังไงแล้วว่าแฟนคุณจะมีหรือไม่มีฉันไม่เกี่ยวคุณชื่ออะไรมายังไงมายังไงแล้วก็สวยเอาอย่างงี้งั้นมาเดินคนเดียวถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่ได้รู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยากทักถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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 
ลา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 
ทั้งวันก็เธอแทนมีเลยแล้วกัน
อยากจะไปที่ไหนเธอก็บอกเลยถ้าอยากมีใครให้กอดกับพับตลอดเลยบอกเลยอยากไปชิวที่ตรงไหนให้อยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืนจะเป็นแพนด้าก็ไหวอ้อแต่มันจะเปรี้ยวซ่ามันก็ยูสุ
ใจเอ๋ยใจเรา ชอดเขา หรือนั้น ปล่อยรักนั้นให้เดิน ผ่านไป ถ้าชอบเขาก็ขอให้เธอไปกับเขาได้ไหม ถ้าเธอไม่ มีใจเธอก็ไปสักที
และนี่คือช่วงไทยทำไทยใช้ไทยนิยมอยู่กับผมอาร์มธนภูมินะครับแน่นอนมาเจอกันแบบนี้นะครับเรามีสิ่งดีๆมาบอกกล่าวกันเช่นเคยนะครับโดยเฉพาะใครที่มีปัญหาเรื่องของผมขาวนะครับวันนี้เรามีสินค้าไทยอยู่ตัวหนึ่งครับที่จะช่วยดูแลเส้นผมของคุณนะครับที่สำคัญก็คือเป็นมิตรต่อเส้นผมด้วย เนื่องจากว่าส่วนผสมของเขามาจากสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะครับที่สำคัญก็คือใช้ง่ายมากๆ แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยคุณผู้หญิงทั้งหลายไม่ต้องเสียเวลาไปร้านเสริมสวยอีกต่อไป และวันนี้ผู้ใช้ตัวจริงมาอยู่กับเราในรายการแล้วต้อนรับคุณฝันครุสุดานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วยตาเปล่ามากคือสีผมของคุณฝันนี่ดำดำมากแต่ว่าดำเป็นธรรมชาติ
ใช่แล้วค่ะ แล้วคุณผู้ชมก็สามารถมีสีผมที่ดำธรรมชาติมั่นใจแบบนี้ได้เหมือนกัน เพราะว่าฝันมีเคล็ดลับตัวนี้คือ Day Hair ค่ะคุณผู้ชม เวลาที่เรานะมีสีผมที่ดำนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีหงอกหรือว่าสีขาวๆออกมาค่ะ คุณอาร์มมันจะเห็นชัดมากๆ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะมาประหยัดเวลานะคะ โดยการใช้ Day Hair ค่ะง่ายๆที่บ้านคุณสามารถนะคะ ปกปิดสีผมขาวของคุณได้ที่บ้านของคุณเองค่ะ โดยที่เขาจะมีแชมพูกับทรีทเมนต์นะคุณผู้ชม บีบผสมด้วยกันนะคะ แล้วก็ลูบลงบนเส้นผมของเรา แค่นี้ทิ้งไว้ 15-20 นาที คุณก็มั่นใจเส้นผมของเราได้เลยนะคะ ว่าสามารถปกปิดได้แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติด้วย และ Day Hair เนี่ยเขามี 2 สีให้เลือก มีสีน้ำตาลธรรมชาติ แล้วก็สีดำธรรมชาติด้วยค่ะ
ครับผมแน่นอนวิธีการคือเหมือนกับเราสระผมแล้วก็นวดผมและหมักผมแบบธรรมดาเลย ถามถึงคุณสมบัติของเขาหน่อยครับ มีอะไรที่พิเศษบ้างฮะ
บอกคุณผู้ชมเลย ถ้าเกิดว่าเราใช้อะไรเรายิ่งใกล้ตัวเราเนี่ยนะคะ เลือกที่เป็นธรรมชาติดีกว่า Day Hair ค่ะเขามีทั้งครามมีทั้งอัญชัน มีทั้งเฮนน่าแล้วก็บำรุงหนังศีรษะและเส้นผมของเราด้วยน้ำมันมะกอกและน้ำมันมะพร้าว สมุนไพรอื่นๆ อีกเยอะแยะเลยนะคะ รวมอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนอกจากจะง่ายสะดวกแล้วเนี่ยได้การบำรุงเส้นผมของเราไปด้วย แล้วทำเองที่บ้านทุกครั้งที่ต้องการที่อยากจะปิดสีผมแค่นั้นเองค่ะ รูปแบบของเขานะคะมีหลายขนาดมี 500 ml 300 ml แต่วันนี้ค่ะฝันมีเป็นแบบซองมาฝากรายการไทยนิยมโดยเฉพาะนะคะ เป็นรูปแบบซองใช้ง่ายๆฉีกปุ๊บบีบผสมกันนะคะ แล้วก็ทาลงบนเส้นผมของเราในจุดที่เราต้องการได้เลยค่ะ เลือกสีได้น้ำตาลธรรมชาติหรือว่าดำธรรมชาติค่ะ
โอ้โหแล้วได้เยอะมากนะ เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้น่าจะหยิบโทรศัพท์เตรียมสั่งซื้อแล้วล่ะ มารายการไทยนิยมทั้งทีมีโปรโมชั่นดีๆ อะไรมาฝากคนไทยกันบ้างครับ
วันนี้นะคะโปรโมชั่นรายการไทยนิยมนะคะ1ซองแบบนี้ 50 ml ใช้ได้หลายครั้งมากคุณผู้ชม ราคาเต็ม 69 บาท สีดำธรรมชาติก็สวยสีน้ำตาลธรรมชาติก็ดีนะคะ ให้คุณผู้ชมไป 6 ซองจาก 414 บาท คุณจ่ายแค่ 250 บาท มีจำนวนจำกัดนะ เพราะฉะนั้นใครฟังอยู่นะคะ รีบโทรเลยค่ะ เบอร์โทรขึ้นแล้ว ใครอยากจะ add ไลน์พูดคุยก็ @dayhair นะคะ รวมถึงช่องทางออนไลน์เรามี Shopee มี Lazada ด้วย search Day Hair ได้เลยค่ะ
โปรโมชั่นนี้สำหรับแฟนรายการไทยนิยมโดยเฉพาะนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณฝันมาก ๆ ที่มาแนะนำผลิตภัณฑ์ดี ๆ ของคนไทยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ